วันนี้เราก็มาฟังธรรมกถากันธรรมกาถาเขาแปลว่าอะไรธรรมกถากถาแปลว่าถ้อยคำธรรมะแปลว่าคุณธรรมคือกล่าวถึงคุณธรรมพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ได้ส่งแสดงคำบูชาไว้สองประการประการที่หนึ่งเรียกว่าอามิสสบูชาประการที่สองเรียกว่าปฏิบัติบูชาคำว่าบูชานั้นก็หมายความว่าเป็นที่เคารพนับถือเป็นที่ศรัทธาเกิดความศรัทธาขึ้นมาในจิตใจ ก็ต้องการอยากจะบูชาเราบูชาพระพุทธเราบูชาพระธรรมเราบูชาพระสงฆ์หรือเราบูชาคุณพิจามารดาคุณครูบาอาจารย์ในขลกกเรียก็ว่ารยกะ่ับูชาเพราะเหตุที่เรามีความารพบในพระพุทธศาส,สนานี้ก็มีบริษัทแบ่งเป็นสองคือ คารวาก็เรียกว่าเป็นพุทธบริษัทแล้วก็บรรพชิตก็เรียกว่าบริษัทสำหรับบรรพชิตนั้นท่านกล่าวไว้ว่าเรียกนเนคขมะเนคขมะแปลว่าการออกบวชการออกบวชนั้นก็คือการเสียสละเสียสละเพื่อที่จะได้ดำเนินจิตในสิ่งซึ่งมรรคผลในนิพพ นี่นี่เป็นฝ่ายบรรพชิตเพราะฉะนั้นทางฝ่ายครวาดจึงมีหน้าที่ทำนุบบำรุงทำนุบบำรุงก็คือด้วยปัจจัยสีย่มีเอ่เอก็มีอาหารเสนาสนาอ่อเงี้ยแล้วก็การจีวนอน ตลอดกระทั่งยารักษาไข้เนี่ยก็บริจาคทีนี้ในปัจจุบันก็พากันบริจาคเพื่อที่จะให้เป็นบริขารเหล่านั้นแต่ว่าถ้าจะไปบริจาคเป็นบริขารเหล่านั้นมันก็เป็นเรื่องยุ่งยากก็เลยพากันบริจาคจะตุปัจจัยไทยธรรมกันไป สิ่งเหล่านี้เมื่อมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีทรัพย์สินสมบัติสมควรแกกการจะบริจาคก,ก็เลยบริจาคไปเมื่อบริจาคไปก็เรียกว่าทานังก็เรียกว่าการให้นี่นี่ทั้งหมดเหล่านี้เรียกว่าอามิรบูชาในอามิรบูชาเหล่านี้แหละได้ไกลายเป็นวัดวาาราม ได้กลายเป็นสถานที่ต่างๆทีนี้ก็ย้อนมาถึงว่าปฏิบัติบูบชาปฏิบัติบูชานั้นก็ได้แก่การที่ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุกรหรือไม่ว่าจะเป็นคฆราวาสเมื่อต้องการบูชาพระพุทธเจ้าก็มาปฏิบัติบูบชา การปฏิบัติบูชาก็คือปฏิบัติศีลให้แก่กล้าปฏิบัติสมาธิให้แก่กล้าปฏิบัติปัญญาให้แก่กล้าเหล่านี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาจะเป็นการเดินจงกรมก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติบูชาจะเป็นการนั่งสมาธิก็เป็นการปฏิบัติบูชาเมื่อตอนที่พระองค์จะแนะน,นำ ป้องกันพระสงฆ์ทั้งหลายไม่ให้เดินไปในทางผิดท่านก็บอกว่าเครื่องสักการบูชานี่ถ้าหากว่าเป็นอามิสก็หมายความว่าอามิสสาะบูชาก็หมายถึงว่าลาบสักการะคำว่าลาบสักการะก็คือสิ่งที่ข้าราว่าได้นำบูชามาบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อย่างนี้พระองค์ก็สั่เตือนพระสงฆ์ว่าสักกโรปริสังหันติสักการะคือลาบสักการะจะเป็นเงินเป็นทองเป็นข้อเป็นของเป็นทรัพย์สินสมบัติเป็นการให้ทานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ตามอลเรียกว่าลาบสักการะลาบสักการะในแหละฆ่าบุรุษให้ตาย คำว่าสักการปุริสังหันติจะว่าฆ่าบุรุษก็หมายความไม่ใช่ว่าเมื่อสักการะมันจะฆ่าบุรุษอย่างเดียวมันก็ฆ่าสตรีด้วยเนี่ยหมายความถึงว่าที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าสักการปุริสังหันติเนี่ยคือกสักการะฆ่าบุรุษให้ตายบุรุษเนี่ย เรียกว่าเป็นผู้ที่จะมีความประเสริฐมีความเ็เรียกมีความเด่นควรที่จะเด่นไปในทางปฏิบัติแล้วก็ทำตนให้มีความเข้าใจในเรื่องความเพียรต่างๆเดินจงกลมนั่งสมาธิ ทำจิตให้สว่างสวัยให้จนกระทั่งมีดวงตาเห็นธรรมอะไรเหล่านี้เรียกว่าปฏิบัติบูชาทีนี้เมื่อปฏิบัติบูชามีคนเคารพนับถือมากขึ้นมากขึ้นก็กลายเป็นจุดเด่นนั้นอ,อ,อย่างที่ท่านมีครูบาอาจารย์ต่างๆเมื่อปฏิบัติดีขึ้นมาก็เป็นจุดเด่น เมื่อเป็นจุดเด่นก็ทำให้คนหลังไหลายกันเข้าไปสักการะบูชาสิ่งเนี้เรียกว่าอมิตรเมื่อผู้ที่ได้รับการบญชาเช่นพระภิกษุขาดสติสัมปชัญญะเมื่อขาดสติสัมปชัญญะก็เลยเข้าใจตัวเองผิดสารพัดไปนา,นานาประการ ก็บังเกิดขึ้นซึ่งการกระทําผิดธรรมวินัยอะไรต่างๆเมื่อเป็นเช่นนั้นในที่สุดก็จะต้องมีความล่วงละเมิดสารพัดจนกระทั่งล่วงละเมิดในสิ่งที่หนักจนกระทั่งพ้นจากภาวะความเป็นพระภิกษุนี่เขเรียกว่าตาย อย่างพระพุทธเจ้าตรัสว่าสักการะบุริสังหันติรับสักการะนี่แหละจะฆ่าบุรุษให้ตายตายอย่างนี้กันเรียกว่าตายจริงหมายความว่าตายจริงนั่นก็คือตายจากคุณงามความดีเรียกว่าตายจากคุณงามความดีนัยิ่งกว่าตายหมดชีวิตคือเป็นบาปแล้วก็เป็นกรรมตาม ทุกสิ่ง่งงอยาเพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปบิรนิพพานปรากฏพวกพวกเทพทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายที่มีความเลื่อมใสนึกถึงองค์สมเด็จพระบูมีพระภาคได้พากันเอาดอกไม้ที่ไปวิ่งกองพะเนินเป็นภูเขาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ก่อนแต่ที่พระองค์จะรปนิพพานพระองค์จได้ตรัสแก่พระอรนุ์ว่าดูกระารนานนอนอามิสบูชานั้นและปฏิบัติบูชานั้นปฏิบัติบูชาดีกว่าอามิสบูชาพระอรนุ์ได้ทูลถามว่าเมื่อปฏิบัติ บูชาดีกว่ามิตรบูชานั้นดีกว่าอย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าการที่จะรักษาพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองที่จะสามารถรักษาพุทธศาสนาให้อยู่นานสามารถที่จะรักษาพุทธศาสนานี้ให้คงที่คงวา่าแล้วก็มี ประหิตานุหิตประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลายก็ต้องปฏิบัติบูชาเมื่อปฏิบัติแล้วทำก็ดีวินัยก็ดีต่างๆก็จะเป็นสิ่งขาวสะอาดธรรมวินัยก็สามารถที่จะฟอกบุคคลเนี่ยให้เกิดความบริสุทธิ์เมื่อมี ศีลแล้วก็มีสมาธิสมาธิก็สามารถสร้างพลังจิตขึ้นมาสร้างพลังจิตขึ้นมาก็สามารถมีกำลังมากขึ้นจนกระทั่งควบคุมจิตใจของตนเองได้ไม่ลหลงไหลเป็นในราบสักการะไม่ลหลงไหลเป็นในอามิตรต่างๆก็ตั้งใจที่จะ แนะนำสั่งสอนประชาชนสร้างใจที่จะแนะนำภิกษุบริษัทหรือแค่เรืหัสบริษัทให้พากันปฏิบัติธรรมะนี้ให้มากขึ้นถ้าเป็นเช่นนี้พระพุทธศัสจะหนาจะยังยืนอยู่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาไม่ได้ ยังยืนอยู่ด้วยอามิสบุชาแต่ว่ายังยืนอยู่ด้วยการปฏิบัติบูชาพระพุทธองค์ในเมื่อพวกเทพแล้วก็พวกชาวบ้านชาวเมืองพากันเอาดอกไม้มา,ามบูชากันเป็นภูเขาเหล่ากายอย่างนี้พระองค์จึงตรัสว่านั่นคืออามิสบุชาย่อมสู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้ ขอท่านทั้งหลายผู้ที่เป็นพุทธบริษัทได้เอาใจใส่ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้แนะนํำเอาไว้และพระพุทธศาสนาจะเจริญดุ่งเรืองต่อไปไปนานสงดีสาธุ